<laughs> Avengers ของไทย ครูบาอาจารย์ที่เก่งกว่าผมนะ โอ้ เก่งกว่า Avengers นะ อย่าไปเทียบเลย <laughs> Avengers นี่แค่เด็กๆนะ คืออิทธิฤทธิ์ของผู้สำเร็จ อย่างอรหันต์อย่างเงี้ย คือแบบยิ่งใหญ่นะ พระพุทธเจ้าเงี้ย ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ได้แบบสุดยอดมากนะ ไม่มีใครเทียบได้นะ <laughs> เรื่องอิทธิฤทธิ์นะ เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่มันไม่เหมือนในหนังนะ ว่าแบบจะต้องเหาะเหินเดินอากาศไปช่วยคนนั้นคนนี้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไม่เหมือนกันนะ ก็คือถ้าระดับนี้อ่ะมันจะเป็นในเรื่องของมันจะเห็นเรื่องของกรรมนะ แล้วมันจะไม่เข้าไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นนะ คือมันเป็นทางหลุดพ้นในทางโลกนะเป็นทางหลุดพ้นของวัฏสงสารนะ คือมันไม่ได้มีฤทธิ์แล้วแบบต้องไปช่วยคนนั้นคนนี้เหมือนฮีโร่มันไม่ใช่ ท่านจะมองเห็นกรรมของแต่ละคนเนาะคนนี้มันต้องเจอแบบนี้ คนนี้มันจะเจอแบบนี้ เจอแบบนี้ก็ สายนี้มันเป็นสายโลกุตระนะทำเพื่อหลุดพ้นนะ ไม่ได้มีฤทธิ์แล้วก็จะไปช่วยใครนะไม่เกี่ยวกันนะ ต้องแยกนะ ถ้าเข้าถึงโลกุตระก็ไม่ได้ใช้ฤทธิ์พร่ำเพรื่อละ ไม่ต้องไปแบบออกรายการโชว์นั่นโชว์นี่ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน แต่ถามว่าทำได้ก็ทำได้นะ แต่มันไร้สาระมันไร้สาระละมันถึงขั้นที่แบบ ไม่ยุ่งละเก็บตัวดีกว่าอะไรประมาณนี้สอนธรรมะเฉยๆสอนให้คนปฏิบัติเฉยๆ <coughs> ประมาณนี้นะ